สวัสดีค่ะ ทักทายวันจันทร์ตอนบ่ายแก่ๆ ร้อนตับแตกเลยค่ะ ในรถเหมือน เหมือนเตาอบเลยค่ะ บอกว่า สามสิบหก องศาค่ะ โอ้ย ร้อนจริงๆเลยดูสิ แดดจ้าเลยค่ะ อยู่กลางแดดนี้ผิวไหม้เลยนะเนี่ย ต้มไข่ได้เลย มาชมพามาชมถนนหนทาง ทางเดิมๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปรับ ประตูตู้เสื้อผ้าบิวอินแล้วค่ะ ยังไม่ใช่ประตูหรอกค่ะ ต้องมาใส่ล้อใส่อะไรเองค่ะ แค่สั่งซื้อให้เขาตัดให้ เราต้องทำขบวนการของเราเองนะคะอุ้ยแดดร้อนมาก หย่อนขาเข้ารถนี่ เหมือนเข้าเตาอบเลย เหมือนกับสองร้อยองศาเลยนะคะตอนนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นระยะใกล้เราก็เลยไม่ ไม่เปิดแอร์นะคะ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำมันค่ะ วันนี้ไปจ่ายตลาดมาได้ของมานิดเดียวเกือบร้อยยูโร แพงมาก ของขึ้นราคาทุกอย่างเลย ดูว่าถ้าน้ำมันรถนี่เขาจะลดราคาไหมหรือว่าขึ้น ขึ้นแบบไม่มีวันลด โอ้ยน้ำมันเกือบสอง สองยูโรต่อลิตร เจ็ดสิบแปดสิบบาทต่อลิตร โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ค่อยจะกลายเป็นไก่อบแล้วจ้ะ ฮ้อนหลาย สเปนฮ้อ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 น โอ้ย กล่องข่อยเป็นอหย่างน้อคือมั่วๆ สงสัยต้อง ต้องได้มือถือใหม่มันตกดู มือถือตกบ่อยกล้องก็มัวมัว ถ่ายวิดีโอหลังรถตู้มันก็จะ อ่าไปแล้วแซงหน้าไปแล้วค่ะ แซงหน้าไปแล้วไปไปไปเราจะเดินทางไปรับ ประตูตู้เสื้อผ้าบิวอินนะคะ ใครจะมาแมคโดนัลล์ก็ มีแมคโดนัลล์ค่ะ เบอร์เกอร์คิงก็มีนะคะ ที่เห็นไหไหนั่นมันเป็นเป็นไหไวน์สมัยก่อนนะคะ ร้อนจริงๆฮ้อน ฮ้อนตับแตกเลยจ้ะโอ้นี่ไงแมคโดนัลล์ เราจะไป อันนี้ โอ้ย ร้อนจริงๆ นอนนอนนอนที่เห็นตึกสูงสูงโน้นจะเป็นคลังไวน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คลัง ข้าวสาลี เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นบริษัท ผลิตน้ำมันมะกอกอันนี้มาถึงแล้ว วันก่อนเรามา